ดีดี
โห
เอาไหม
มาดิ
มาดิ
เพียงทำไมฮะเอาไหมเปิดเลยเนี่ย
ไม่อยากทำนี่เฉย
ก็ทำเลย โอ้ โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับหลังจากที่หายไปนานมากเลยครับประมาณหนึ่งเดือนนะครับประมาณหนึ่งเดือนนะครับก็ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับผมก็เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะคิดถึงผมนะครับผมก็คิดถึงผมก็อยากทำแต่ว่าผมทำเพลงไงผมทำแต่เพลงแล้ว ผมผมทำเพลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือผมเล่นเกม <laughs> โอเคนะครับผมอาจจะติดเกมมากเกินไปขออภัยนะครับแต่ว่าผมว่าจะมาทำแล้วนะครับวันนี้นะครับมามาเที่ยวเขาใหญ่นะครับ
พัทยาเปล่า
ไม่ใช่ครับเขาใหญ่ก็คืออย่างนี้นะครับทุกคนก็รู้นะครับว่าเวลาพี่ตะเมาแล้วเป็นไรเป็นไรพี่มิน
<laughs> นักเลงไง
แต่วันนี้เรามาเที่ยวเราต้องสนุกครับแต่ว่าวันเนี้ยไอเนี้ยไอบูคนเนี้ยมันจะมาปราบครับไอนักเลงเมาคนนั้นอ่ะแดกเหล้าไม่พอยังนักเลงห้าวอีกกูจะมาสวนให้เลยวันนี้ พูดเลยว่าหมั่นไส้ตอนนี้ผมยังไม่เมานะครับผมยังไม่ได้กินพี่มีก็ยังไม่ได้กิน
ใช่ฮะ
เหลือแต่พี่ตะที่กินไปแล้วแล้วก็พวกพี่โอมแล้วก็เพื่อนเขาอีกคนนึงนะครับไอ้หลุยก็เตรียมตัวเล่นน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะพาทัวร์
กี่ร้อยกี่ครั้งที่ผมนั้นทำผิด เป็นหมื่นเหตุผลว่าจะไม่ทำอีก รู้เธอคงเจ็บที่ช้ำในใจจมอยู่กับคนที่ไม่เอาไหนขอโทษบางทีที่ไล่เธอไป
โอเคนะครับนี่ก็เป็นโซนในในหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านของเรา อันนี้ก็เป็นแม่ครัวประจำหมู่บ้านนะครับ
ประจำหมู่บ้านเลยนะ
ไม่ใช่ประจำประจำบ้าน
อ๋อ
เงินเดือนแพงนะ
มันเดือนแพงจริง
เดือนสองล้านค่ะ
ชื่ออะไรครับเนี่ยชื่ออะไรชื่ออะไรครับ
ได้ครับ
ชื่ออะไรนะ
สไตล์ครับ
อุ้ยเสียงหล่อจัดอายุเท่าไหร่นะเราเนี่ย
วาย
ผมจะรอพี่ตาแบบเมายิ่งกว่านี้นะครับแล้วผมจะถามว่าเฮ้ยเมาทำไมต้องล็อกเลงวะ
เออ
ก็ต่อยอะไรอย่างนี้มาเที่ยวถ้าใครชอบก็กดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับเจอกันรอเมากว่านี้
มึง มึงว่าเมากี่กี่กี่ชั่วโมง
ชั่วโมงนึงก็เมาแล้ว
ใช่เหรอ
จริงแต่ว่าอยู่ยันเช้าอ่ะ
เออ
เจอกันครับ เราก็เริ่มจะพร้อมปฏิบัติการไอ้นี่แล้วนะครับ
กดส้นตีนใช่ไหม
อืมเล่นคนเมา พี่นกพี่ตาเมาเมามากไหม
ไหนวะแค่จะเมาอยู่หรอกชอบกินแต่เพียวไอ้เหี้ยเนี่ย
โห
เออเขาสายเพียวนะบู
เอาเหมือนผมกลัวปะ
ไปดิ
ไม่ได้กินหรอ
อืมเออ
กินได้กินกับพี่เนี่ย
เนี่ยเพียวเนี่ย
อะไรนะ
เนี่ยกินเพียว
ไอ้ร้อนกินเพียว
อ่ะ
ตั้งแต่แต่ที่กูเห็นตั้งแต่หกโมงเลยไม่มียังไม่กินเลย
เออ
กินแต่โค้ก ตัวไม่อ้วนเนี่ย
อืม
ตรงไม่กินหรอสรุป
ไม่กิน
สรุปไหมพวกกูกินคนเดียว
ทำไม
เอาแล้วทำไม
ทำไม ผมแค่ถามว่าพี่เป็นอะไรใจร้อนเกิน
ชวนแต่หกโมง กูไม่ชน
เหมือนกูง้อมึงอ่ะ
ไอ้ที่นี่เป็นเกลียว เป็นเกลียวขอร้องเลยเป็นเกลียวไม่แดกอย่าพูดมาก
มีอะไรแบบ ทำให้ติดคอเลยไหมพี่
มีแบบตีเนี่ยมึงเอาไหมล่ะ
ได้หรือต้องการดีอยู่เลย
มึงจะเอาไหมล่ะแค่นั้นแหละ
มึงพูด มาแล้วอยู่เฉย
อย่าอย่าแอคอย่าแอคขอร้อง
เป็นไรอ่ะ
ทำไม แล้วมึงทำไม
ทำไมอ่ะ
อ้าว
เหมือนกูกลัว เหวอเหวอเหวอ
มึงเอาที่อะไรเงากูไหมล่ะ
มาดิเตะคนเมา
ไอ้ที่นี่เป็นเกลียว
มึงเอาไหมล่ะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงมึงกับใคร
น้อง
มึงนั่นแหละ
ตา
เมาแล้วชอบเป็นอย่างเงี้ย
ทำไม
มึงเมามึงชอบเป็นอย่างเงี้ย
ใจเย็น
ไม่พี่เป็นแบบนี้ตลอดเลย น่ะ
ไอ้เหี้ยแดกก็ไม่ยอมแดกไอ้เหี้ยพูดมาก
ไม่แค่ไม่กินน่ะเออเมาแล้วนั่งเฉย
มันมันมันสมควรทำไหมแบบเนี้ย
มันก็ไม่ควรอ่ะ
มึงเอาไหมล่ะ
เอาอะไร ใจร้อนตลอดนั่งก่อนมีอะไรก็คุยค่อยค่อยค่อยคุยกันนี่
ใจร่ม
นักนักเลงจริงมั้ยเนี่ยเราอ่ะ
มึงเอาไหมล่ะ
อ่ะมึงเอาไหมล่ะ ไม่เป็นไร กูทืบคนเมาโชว์เลย
ไม่อยากทำนอกเฉย
เหมือนกูอยากทำมึงบ้างมั้ง ขอหน่อยพี่ขอน้ำแข็งหน่อย
หยิบเลยน้อง
ครับพี่ พี่อยากไร
ไอ้เหี้ยพูดแบบเป็นเกลียวเลยอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นน้องน้อง
ไหนไหน
เอาไหมล่ะ
เอา
ตาไอ้ตาเหี้ยใจเย็น
ไม่แค่ยกวางเฉย
เอากูไหมล่ะ
เอาไหมล่ะปากเป็นไรอ่ะปากดีจังเลย
เหี้ยอะไร
ใจเย็นเนี่ย
นี่เออนั่งเลยไหนเหล้ากินนี่กินนี่ยกนี่
มึงเหี้ยอะไรมาสั่งกู
เนี่ยคนเขากินเหล้าเขากินอย่างนี้ อืม อย่างนี้
ไอ้ที่นี่กูต้องไป
ใจเย็น
เฮ้ยอ่ะเข้ามาดิ มาดิเข้ามา
เพื่อนกูห้ามมันเฉยเป็นเหี้ยอะไร
ไม่ต้องห้ามพี่ไม่ต้องห้ามไปเลยพี่เดินให้เขาเดินมา
ไอ้เหี้ยแม่งมานั่งตุ๊บแม่งกลัวส้นตีนกูเลย
จัดจัดเลยจัดเลย
เอาไหมล่ะไอ้เหี้ย
อืม
ไม่เอาไม่เอาน้อง
มาดิ
น้อง
แต่มันกลัวส้นตีนไอ้เหี้ยมึงก็ดูดิ
ใจเย็นดูเนี่ย
กันแล้วคือ
ไอ้เหี้ยพามาเที่ยวไอ้สัตว์เสือกกวนส้นตีนไอ้สัตว์เนี่ย
อยากเมาไง
เนี่ย
เอากูไม่
กัน
ไม่ได้อยากน็อกเหล้านะอยากน็อกแบบส้นตีนอะไรเงี้ยพี่
นะดูมึงดูนะ
เนี่ยใจเย็น
ผมพูดอย่างนั้นเลย
ไอ้เหี้ยมึงจะใช้หมัดเมาเลยมั้ยเนี่ย
มึงเอาไหมล่ะไอ้เหี้ย
มาเลยพี่ปล่อยมามา
เพื่อนกูห้าม
ถอยไปไหนฮะพี่
เนี่ยทำน้องเพื่อนกูห้าม
แล้วถอยทำไมพี่แค่ห้ามพี่อมยังไม่ห้ามเลย พี่ไม่จริงนี่หว่า
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
เออ อยู่ด้วยกัน
น้องนุ่งเนี่ย แต่น้องไม่นุ่ง
แต่กูห้ามไม่เฉยนะไอ้สัส
เฮ้ยพี่ไม่ต้องห้ามไม่ต้องห้าม ผมยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยพี่
ไอ้เหี้ยอยู่ดีๆแม่งมาพูดแบบคนส้นตีนด้วยเห็นไหมไอ้เหี้ยเขาแดกกันอยู่ดีๆไอ้เหี้ย
ไม่ผมมาพูดดีๆแล้วพี่
เอาไหมล่ะไอ้เหี้ย
เอามาดิมาเดินมาเดินเข้ามา มาไปไหนอะ
อะไร
ไปไหนลอยไปไหน อะไร
อะไรทำอะไร
ถอยไปไหน ถอยไปไหนไม่ต้องห้ามไม่ต้องห้าม
อย่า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 
ดีดี
โอ้โห
เอาไหม
มาดิ
มาดิ
เพียงทำไมฮะเอาไหมเปิดเลยเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
ไม่อยากทำไม่เฉย
ก็ทำเลย โอ้
ที่
ใครนักเลงวะ
นี่ครับ
ใครนักเลง
เขาครับ
อยู่ดีๆมาหาเรื่อง
เขาแม่ผมไม่ได้กินแล้วผมไม่ได้เมาด้วยแล้วต่อยผม
ต่อยตอนไหนยังไม่ได้ทำหนูไม่ได้ทำน้อง
เออ เออ เออเออ ไอ้มารีมชอบนักเลงอ่ะ
ใช่ครับ
ใหญ่นะเราอ่ะเท่าไหน
อยู่ดีๆ
ทำไมไม่จักห้าม
ห้ามห้ามแบบ
ห้ามยังไง
ไม่เขาเขาห้ามแล้วแต่เขาก็ยังจะเอาว่าผมเดินอะไรเขาถอยเขาไม่จริงอ่ะแม่
เออ
ไม่อยากทำน้องเฉยจะเอาไหมล่ะไอ้เหี้ย
เอามาดิเนี่ยแม่อยู่เนี่ยน่ะ
นั่นนั่น
เอาดิเปิดเลย
นั่น
เปิดไม่เขาบอกเขาจะเอาผมอ่ะ
นั่นพอ พอ พอ
ดูใครไปดู
อ่ะ
ไม่เอา
แต่เขาเขาบอกให้ผมอ่ะอ่ะ
ไม่เอา
นอนแล้วแค่นั้นแหละ
โอ้งงแงแก
อืม
เมาแล้วนอนตลอดงงแงแกกินนมไหมล่ะเดี๋ยวซื้อให้
เออ เนี่ยยังยัง
อ้าววันนั้นพี่ให้ผมไปซื้อขวดนมจริงไหม จริงไหมขวดนมกับนมดัดมิ้วอ่ะไหน เอาเฮ้ยต่อหน้าแม่แล้วแหละพี่
เอ้า นิสัยไม่ดีเด้อ เออ
หาเรื่องกู
ไม่ได้หาผมไม่ได้หาแม่
ปล่อยมันมันเมาแล้วปล่อยมันไม่ต้องมาสนใจนะมันเมามันอย่างนี้แหละ
โอเคนะทุกคนคือตอนนี้เขาก็เมางองแงไปนอนนะครับแต่พรุ่งนี้ผมก็จะไปขอโทษเขานะครับอย่าห้ามห้ามทุกคนไปดราม่านะครับทุกคนดูสนุกก็พอนะครับอย่าไปดราม่านะทุกคนถ้าใครชอบก็กดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปขอโทษเขานะทุกคน คำพูดใดที่ผมพูดให้ทุกคนไม่พอใจก็ขออภัยด้วยเด้อเจอกัน
ยังอยากมีเธอข้างกายแล้วตอนนี้เธอเป็นไงบ้างก็แค่คิดถึงวันวานที่เราเคยอยู่กันเคียงข้างให้ใจมันไม่คิดถึงมันก็คงทำใจยากผมคิดถึงคุณนะครับแค่อยากให้รู้คิดถึงมากถ้าได้ฟังเพลงนี้ก็อยากให้เธอโทรกลับมาอดทนสู้ๆนะครับฉันยังไม่ลืมคำสัญญา และไม่ว่านานแค่ไหนก็ยังคงคอยเธอกลับมาจะลบจะล้างทุกเรื่องที่ทำให้เธอเสียน้ำตา